สวัสดีครับผมผมต่อนะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ผมรีวิวแม c โครเป็นโมเดลน่าจะวอลโวครับแต่เป็น m ม c โครที่พังนะครับสั่งมางไม่ทันเล่นอะไรเลยแค่เทสนิดนิดหน่อยหอยลองเทสไปอยู่ดีแม่งกระดับไปนั้นเนี่ยพอดับเสร็จแล้วก็ เชื่อมต่อไม่ติดเลยทีเนี้ยเชื่อมต่อกันไม่ได้เลยรีโมทจากตัวรถผมทำมาพักใหญ่แล้วเนี่ยสรุปก็คือพังครับดูแล้วไม่น่ารอดมันเป็นยี่ห้ออะไรไม่รู้นะมันเหมือนตัว e สองตัวเดี๋ยวผมจะขึ้นยี่ห้อไว้ที่ข้างจอด้านซ้ายครับแล้วก็ดูกันเอายี่ห้อนี้เนี่ย ยายได้หาซื้อมาเล่นอยูน่นะครับตัวเนี้ยราคามันน่าจะพันพันเก้าประมาณพันแปดพันเก้าครับผมบอกเลยว่าชุดไฟแม่งโคตรกากเลยตามราคาครับเดี๋ยวจะลองเชื่อมต่อให้ดู ดููแม่งจะติดหรือเปล่านะเนี่ยกระพริบอยู่อย่างเงี้ยผมลองหมดแล้วครับเดี๋ยวจะมีคนมาบอกอีกทําไมไม่เปิดรีโมทก่อนทาไมไม่เปิดรถก่อนผมลองมาหมดแล้วครับเปิดรถก่อนต้องมาเปิดรีโมทแล้วก็ลองเปิดรีโมทก่อนแล้วก็ไปเปิดรถแม่งก็เหมือนเดิมครับมันนึกจะต่อมันก็ต่อถ้ามันไม่ต่อมันก็คือไม่ต่อแบบเนี้ยมนง่็กระพริบอยู่อย่างเงี้ย ง่ายๆครับพังมันจะนานเกินไปแล้วครับเชื่อมต่อเนี่ยที่ผมเล่นมาหุนหน้าไม่ก็ W L toy W P L มันก็ไม่เชื่อมต่อนานขนาดเนี้ยมันไม่ใช่ครับสรุปแล้วแม่งพังครับแต่ของที่ให้มาเนี่ยในกล่องจะมีนี่ครับตัวคีบ ตัวคลินี่ก็ว่าจะเอาไปใส่หุ้นหน้า1593พรโกดและแม่งใส่ไม่ได้ครับตรงนี้เล็กแต่รูแจ็คเนี่ยจะเท่ากันแล้วก็มีตัวนี้มาตัวแยกคหินเนี่ยเป็นเป็นโลหะนะครับอัวนเนี้ยวหาเลยเคาะก่อนเนี่ยเป็นโลหะแข็ง เดี๋ยวลองขูดให้ดูนะครับถ้าเป็นเหล็กเอ้ยถ้าเป็นโลหะเนี่ยขูดจะเป็นสีขาวขาวพวกมันเหมือนพวกอะไระ่ะตะกั่วอลูมิเนียมผสมอะไรประมาณเนี้ยผมก็ไม่รู้นะมันหลอมมาจากอะไรเนี่ยไม่น่าใช่เหล็กมันไม่ใช่เหล็กครับไม่เหล็กกันไม่ดูดน่าจะเป็นพวกตะกั่วแข็งอ่ะไม่ตะกั่วก็พวกอลูมิเนียมประมาณเนี้ย อันนี้เป็นโลหะมีน้ำหนักอยู่อาจจะแข็งแรงอยู่ในหัวแยกแล้วก็มีสายชาร์จมาให้แล้วก็มีลูกบอลรูปให้มาทำหาลูกบอลเนี่ยให้มาไอ้นี่ขีดเลยมั้งแล้วตรงนี้ครับที่ตักเนี่ยเป็นโลหะ สเกลมันก็สวยดีนะตัวเนี้วอลโว่ One Whoa. กระจกไม่มีด้วยนะตอนแรกวันนึกนึกว่ากระจกแม่งแตก่กระจกไม่มีสเกลมันก็ทำออกมาดูดีอะรถสวยดีแต่แม่งพังง่ายเหลือเกินเรื่องขุดนี่อย่าไปพูดถึงเลยครับกําลังขุดไม่มีแน่เพราะว่าเป็นเฟืองพลาสติกธรรมดา คุณภาพตามราคา,าจริงครับเวนท้องกรรมเลยดีนะยเนี่ยขายไงเลยเนี่ยขายเป็นเศษเหล็กแล้วมั้งเนี่ยใครสนใจจะเอาไปเปลี่ยนยุดไฟก็บอกนะครับนะครับเดี๋ยวให้ดูรบรอบรถคลิปนี้ไม่นานานนะครับเพราะว่าแม่งบังคับไม่ได้แล้วมันยังต่อกันไม่ติดเลยเนะี่ย เดี๋ยวผมเก็บของตั้งนย้่แป๊บหนึง่งนะครับเดี๋ยวมาดูรอบๆรถกันเนี่ยครับสเกลแม่งทำโคตรสวยเลยนะแต่ชุดไฟเสือก,กาบเป็นตัววันโบตัวนี่น่าจะรุ่นมันนะ EC หนึ่งหกศูนย์ E นี่ครับนี่ครับมีบงมีบอกมีคันโยกอะไรให้พร้อมที่ตาก็เป็นเหล็กไม่ใช่เหล็กครับเป็นโลหะ แม่เหล็กดูดไม่ติดนี่ครับตัวลงตัวลดอะไรทำมาโอเคเลยครับสวยดีแต่กลายเป็นแมคโครตลาดนัดไปเลยครับชุดไฟขี้กากมากท้ายทำออกมาสวยดี พอจะประมาณนี้เนะี่ผมก็พยายามดูนะดูว่ามันจะมีตุ่มรีเซ็ตอะไรหรือเปล่าแต่มันคงจะไม่ล้าขนาดนั้นเนอะมีตุ่มรนทรงรีเซ็ตในราคาพันแปดพันเก้านี่ดูมันก็ไม่มีอะไรแต่แม่งต่อสัญญาณไม่ติดพุดไฟไหม้ไปแล้วมั้งผมลองเล่นแค่ในคลิปอันบ็อกนะครับแคนเนี่ย ยังทําคลิปไม่เสร็จดีด้วยบังคับไปบังคับมาดับเฉยเลยทำอะไรไม่ได้เลยครับผมทําเรื่องกดคืนเงินมาแล้วไม่รู้จะคืนได้ป่าแบบคืนเงินไม่ต้องคืนสินค้าเพราะว่าผมส่งกลับไปประเทศมันไม่เป็น อมนีสั่งแบบจีนครับเป็นเปืองพลาสติกหมดเลยเนะี่ยตรงนี้แขนเขินครับคลิปนี้ก็ม,มีเท่านี้เนะี่ยไม่มีอะไรมากแล้วเพราะเล่นไม่ได้เดี๋ยวถ่ายคลิปแบบรอบคันให้ดูอีกทีครับตอนท้ายคลิปแบบนี้นะครับ ที่ผมสั่งมาแล้วต้องขายแพงกว่าในพวกแอปสั่งซื้อช้อปปี้หรือด้าเพราแบบนี้เนี่ยเพราะว่าสั่งมามันจะเกิดปัญหาแบบนี้เนี่ยบางทีก็เจอเสียเนี่ยของแท้เลยครับเสียแบบนี้แล้วถ้าพวกคุณสั่งมาเนี่ยแล้วไม่ได้ทำแบบให้มันคืนเงินได้อ่ะคุณจะเสียเงินไปแบบเปล่าประโยชน์เลย เพราะว่าที่ผมสั่งมาเนี่ยผมบวกค่าความเสี่ยงครับเพราะว่าของมันจะเสียหายหรือว่ามาไม่ครบอะไรแ,แบบนี้ผมจะตีของกลับเลยถ้าเป็นลาซาด่าก็จะส่งกลับง่ายหน่อยเพราะว่าลาซาดามันจะส่งไปในคังของมันแต่ถ้าเป็นช้อปปีน้นี่คืนค่อนข้างยากครับแต่เดี๋ยวลองดู ลองดูว่าจะคืนเงินได้ไหมช้อปปี้ครับถ้าใครสนใจอยากได้เอาไปตั้งโชว์ก็บอกนะครับคอมเมนต์มา,าขายให้ไม่แพงหรือจะเอาไปแปลงนะครับแปลงใส่ชุดไฟใหม่เอาชุดไฟของพวกหุ่นหน้ามาใส่ก็ได้ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าดีกว่าคลิปนี้เท่าเท่านี้เนะี ใครชอบพชมก็อย่าลืมครับกดไลค์กดซับสไคร e ให้ด้วยไปคลิปหน้าเ,นเล่นเล่น อ่าครับแถมมิกหน่อยนึงครับตอนนี้แมคโคนี่มีปัญหาครับที่ผมบอกว่าใครสนใจอยากได้จะขายให้ครับตอนนี้ผมทําเรื่องคืนได้แล้วนะครับคืนของได้ละคืนกับอ่าเคอรี่ครับตอนนี้ผมส่งคืนเรียบร้อยละส่งผ่านเคอรี่ไม่เสียตังค์นะครับฟรีส่วนวิธีหรือขั้นตอนการคืนเนี่ย เดี๋ยวผมจะทาคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งครับสรุปคืนได้นะครับฟรีไม่เสียตังค์ไม่เสียค่าส่งอะไรเลยครับไปแล้วครับ